เริ่มแล้วเริ่มไงดี
record แล้ว
record แล้วเราจะเลย
ห้าสี่สามสอง นี่ฮะ
สวัสดีครับและนี่คือรายการ Get Toy
Get Toy
โลโก้ต้องขึ้นมาแล้ว
พร้อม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 
<laughs> หนัก ซี จี
เย่
ก็วันนี้เทปที่อะไหรวะ <laughs> พูดพูดเหมือนเยอะมากฟังกันแล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะพี่
เทปที่สอง เป็นช่วง Get Toy แกะกล่อง เดี๋ยวเราจะเอาของเล่นที่เรามีมา unbox กันรีวงรีวิวตามภาษาพวกเราดูกัน
สำหรับชิ้นแรกอ่ะมันเป็นถุง Lucky Bag อ่าจากดีไซเนอร์ character อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นกลุ่มชื่อ
อ่าฮะ
ชื่ออะไรวะชื่อแบบมันสะกดด้วย Q U A N ควานควอนควานควอนน่าจะควอนเออว่ะไม่มีเขียนคำอ่านด้วยเอาอ่านว่าควอน
คิว คิว อ่านไม่อ่า อ่าคอนคอน
ควอนซึ่งในถุงเนี้ยมันราคาห้าร้อยบาทแล้วก็เป็นถุง
ครับ
Lucky Bag ที่มันจะสุ่มตัว character ในในของของกลุ่มของ Quan Thailand นี่แหละเพราะงั้นแล้ววันนี้เราจะมาเปิดโอเคมาของที่ได้ก็คือตุ่มนี่อันที่สั่งมาสองถุงบอกก่อนโอเค
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ โอเค เริ่มเลย
โอเค
พี่ให้นัด
ระหว่างที่เปิดนะฮะมี trick ในในในการเปิดไอ้นี่ไหมฮะ
ใช้คัตเตอร์ครับ
ขอบคุณมากครับ โอเคมาเฮ้ยเฮียเดี๋ยวไม่มาเป็นถุงว่ะมาเป็นกล่องเลย
มันรวมกันแล้วเหรอเมื่อกี้อันนี้เราสั่งมากี่ชุด
รวมแล้ว สองชุด
อ่าไม่เป็นไรอาทิตย์ละอันชิ้น
โอเคทีละชิ้นตาดาไอตัวนี้ชื่อเบตักคุมะ
เป็นกระป๋องน้ำ
ใช่
นี่ตัวนี้
เอ้ยสวยน่ารักเพราะว่าเปิดตัวเล็กๆก่อนดีกว่าเล็กๆเอาเอาเซตนี้ก่อนนี่เป็นตัวเขาเรียกอะไรนะ
ที่ติดมือถืออ่ะ
อ่าที่ติดมือถือ Pop Socket ที่เวลาติดมือถือแล้วดึงออกมาได้นี่มีอีกอันหนึ่งอันนี้คือตัวปิโยปุโรต่อมาเป็นนี่มิมิแอน
อีกตัวหนึ่ง กุโมะ ใช่
โอ้โหรู้เลยว่า
<laughs> นี่เป็น Post-it
เป็น Post-it ของ
มิมิแอนเน
มิมิแอนเนโกะแล้วก็เป็นตัวละครอ่ะตุ๊กตาตัวเล็กๆก็คืออ่าพวงกุญแจ
เนโกะ เป็นพวงกุญแจฮะ ปิโยมารุ
อ่าปิโยมารุกะเบทากุมะก็คือไอ้สอง
ทำไมเราได้แค่สองตัวนี้วะ
นั่นดิโอเคมีสติกเกอร์
ซึ่งเหมือนกันทั้งสองอัน
ใช่ทำไมต้องเอามาซ้ำกันวะแล้วก็แฟ้มใสนะฮะมาอีกหนึ่งสองสามสี่ห้าแฟ้ม
อ่า ซึ่ง
พระลายครับไม่ซ้ำกัน
ถามว่าใช้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคมาครับของอย่างสุดท้ายที่น่าจะใหญ่สุดในนี้พามันคือตุ๊กตา เบตากุมะก็ตัวนี้ตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเฉพาะพลาสติกอ่ะห้าร้อยละ
ตัวอะไร เท่าไหร่ แล้วตัวในเก้าสิบว้า
มีจังหวะช็อตด้วยถือว่า หนึ่งพัน คุ้มไหมคุ้มหรือเปล่า
ก็ตัวนี้ก็น่าจะคุ้มแหละ
ตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบ
เออ
นี่อีกสองร้อยกว่าถ้าเอาตามของอ่ะถามว่าคุ้มไหมผมส่วนตัวผมว่ามันก็เหมาะกับราคาดีกว่า
อืม
เออสมกับราคาดีกว่า
อืม ต่อกล่องไหมหรือต่อรวม
ต่อรวม ถ้าสมมติว่าผมสั่งไปถุงนึงแล้วผมได้เนี่ยผมคุ้มเกิน
แล้วถ้าไม่ได้ ถ้าได้แต่แฟ้มอะ
ถ้าได้แต่แฟ้มโอ้ยับ
ทำบุญ
ทำบุญ คิดว่าทำบุญ แต่ถ้าไม่มีทำบุญเข้ามาเนี่ยเรียกว่าเจ๊ง
กาชา มันคือกาชาชีวิตคือการกาชา
กาชา
เฮ้ย
ใช่
แต่ถ้าคนชอบพวกนี้มันก็โอเค
ใช่ใช่ใช่
น่ารักดี น่ารัก คือมันจะอยู่ในสติกเกอร์
รู้เนี่ย
Facebook
ใช่เพราะงั้นแล้วก็จะมีความคุ้นชิน อย่างไอตัวหมีเวนเนี่ย
อ่า เฮ้ย
ไม่ใช่หมีเวน
ชื่ออะไรนะ เบต้าคุ
เบตาคุมะชอบเรียกมันว่าหมีเวนตลอดเลย คือชอบมากอ่ะชอบชอบความที่แบบว่าคนทำทำสติกเกอร์อ่ะแบบว่าเพี้ยนมากอ่ะแล้วท่าเต้นมันก็เต้นเต้นเต้นแบบเอาเรื่องอยู่อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะฮะอันนี้คือเขาเรียกว่าโครงการ We are in this together นะครับจำหน่ายถุงสุ่มราคา ห้าร้อย บาทกำไรจากการสมทบทุนครั้งนี้เนี่ยจะให้โรงพยาบาลรามาธิบดีซื้อเครื่องมือแพทย์เพื่อช่วยผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง inbox ของ Quan Thailand หรือเว็บไซต์ที่ชื่อว่า ที เอช ดอท ปินคอย ดอท คอม เออเอาง่ายๆดูในรายละเอียด description ข้างล่างก็แล้วกันขี้เกียจพูดแล้ว
ก่อนหน้านี้คืออะไรวะ
ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ก็หมดแล้วคลิปนี้ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปก็ลองดูแล้ว
เดี๋ยวลองดูกันดีกว่า
ใช่
ว่าเราจะเอาอะไรมานั่งดูนั่งรีวิวกัน
ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ครับ
social distancing นะฮะ อยู่ให้ห่าง และพอห่างเสร็จปุ๊บหลุดเฟรมแน่ๆบอกเลย
<laughs> หลุดเฟรมหลุดเฟรม
แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ จบเถอะ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> บ๊ายบาย
ไป